สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิต การถอดเปลี่ยนพัดลมระบายความร้อนนะครับ อย่างแรกถอด แผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นออกมาก่อนนะครับ หมุนน็อตตัวนี้ไปทางด้านซ้ายนะครับผม ขันน็อตทั้งหมดมีอยู่จำนวน8ตัวนะครับ ถ้าหากไม่มีสว่านก็ใช้เป็นไขควงธรรมดาก็ได้นะครับ จากนั้น ทำการดึงออก ยกขึ้นก่อนนะครับ ยกขึ้น แล้วก็ดึง จะเห็น ตัวพัดลมครับผมพัดลมระบายความร้อนจะมีน็อตยึดอยู่ทั้งหมด4ตัว นี่นะครับน็อตทั้งหมด4ตัว ทำการขันน็อตออก จากนั้นให้ปลดสายไฟของมอเตอร์พัดลมออก ตรงนี้นะครับ ทำการบีบที่เขี้ยวแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็ปลดสายไฟตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นก็ทำการดึงพัดลมออกมาได้เลย ส่วนขั้นตอนการใส่ก็คือทำกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น็อต ขันแล้วก็เสียบ ตัวแจ็คสายไฟเข้าไปที่เดิมครับผมแล้วก็ประกอบกลับตาม วิธีเดิมที่ถอดออกมาครับผม โอเคครับ ขั้นตอนการประกอบตัวเครื่องนะครับ จะเห็น ร่องตัวนี้กับตัวฐานเครื่องครับ นำตัวเครื่องประกอบให้ตรงตามล็อกก่อนที่จะปิดฝา อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็นำฝาหลังเข้ามาประกอบได้เลย ต่อไปเป็นวิธีการประกอบนะครับ หลังจากที่ติดตั้งมอเตอร์พัดลมเสร็จแล้ว ถอดตัวนี้ออกได้นะครับ จะได้ปิดฝาเครื่องได้ง่ายๆ จากนั้นนำฝาหลังมา นำสวิตช์ตัวนี้ที่ถอดออกตอนแรกใส่เข้าไป แล้วทำการขันน็อตเข้าที่เหมือนเดิม หลังจากขันน็อตเสร็จแล้วก็นำฝาหลังเข้าประกบกับตัวเครื่อง การยึดน็อตไว้ก่อน ก็นำน็อตมาใส่ให้ครบจนครบทุกตัวนะครับ นำตัวกรองอากาศใส่เข้าที่เดิม แล้วก็ปิดแผ่นกรองอากาศ เสร็จสิ้นครับผม